โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่อง Trigger S วันนี้อยู่กับเกม All Star Tower Defense นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนโซโล่ raid ใหม่ ซึ่งเป็น raid ที่จะแจก Stardust 125 นะครับ ซึ่งก็เป็น raid ที่ผมคิดว่าก็ยากนะครับ ถ้าไปหลายๆคนแต่ เราผมว่าโซโล่เนี่ยก็ ง่ายนะ แต่ว่า ผมคิดว่ามันเปลืองเวลาเยอะครับมา ซึ่งเซตก็จะมีประมาณนี้นะ ตามด้านล่างผมเลยนะ แต่ว่าผมจะมีเซตอีกนะครับ ก็ดูได้ดังต่อไปนี้ครับ โอเคครับเซตก็จะมีประมาณนี้ครับหนึ่งครับ เป็นเซตแรกที่ผมจะใช้ในคลิปนี้ครับนั่นก็คือ ก็ใช้เซตแรกกันครับ ก็จะมีเทพเงาครับโจตาโร่นะครับจูเลียสนะครับ แล้วก็ ลูเคียโอชิเนี่ยไม่จำเป็นก็ได้นะแต่ผมใส่มาเป็นตัวประกอบ แล้วก็นี่ของหนวดดำนะครับ ต่อไปก็คือเซตต่อไปก็คล้ายกันนะครับ แต่แค่เปลี่ยนจากตัวของลูเคียนะครับเผื่อใครยังไม่ได้ทำอีโวเป็น6ดาวนะครับ ก็ใช้เป็นแอนนี่แทนนะครับ แต่ว่าต้องใส่ orb ด้วยนะครับ ถ้าใส่ orb เนี่ยผมว่าโกงนะ แต่ว่าในคลิปเนี่ยผมใช้เป็นตัวของลูเคียครับ เพราะว่ามันง่ายนะสำหรับผม แล้วก็ตัวที่มีดอกจันนะครับนะที่ผมทำสีชมพูไว้นะ คือเป็นตัวหลักนะครับที่ต้องพาไปโดยเฉพาะหนวดดำเลยเนี่ยนะครับนะไปดูกันดีกว่านะครับนะก็จัดเซตอะไรกันเรียบร้อยแล้วก็ลุยเลยครับ ก็เข้าแบบมานะครับ ให้ทำการเตรียมตัววางตัวของเทพเงานะครับ ตรงมุมนี้นะผมว่าคุ้มสุดแล้วเพราะว่าครอบคลุมทั้งมุมเลยนะครับ ก็มาถึงก็วางครับวางนะครับ แบบอัพให้สุดๆเลยนะครับ อัพให้สุดๆแล้วก็อย่าลืมปิด auto นะครับ แล้วก็อัพสุดๆเนี่ยจนมันเหลือตังค์60,000แล้วก็มาวางหนวดดำครับ แต่ผมว่าถ้าวางผมเนี่ยมีโอกาสที่จะ slow พลาดอยู่นะครับแนะนำว่าให้วางที่ผมจะวางลูเคียนะครับ แต่ว่า ตอนนี้โอเคมัน slow นะ ผมก็วางตัวของลูเคียไว้ครับวางสองมุมเท่านั้นนะ ส่วนตัวทาโร่เนี่ยผมว่า wave หนึ่งไม่ต้องรีบวางครับ แต่ว่า ตอนเนี้ยผมว่าผมจะวางแต่ว่าไม่ต้องรีบวางก็ได้ครับ ผมว่า wave หนึ่งเนี่ยตัวของ เทพเงาน่าจะไหวครับ ก็ไปทำอะไรก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าชิลนะ ซึ่งผมจะบอกอะไรให้นะว่า raid นี้ตัวของโอชิเนี่ยไม่สามารถที่จะ buff ได้นี่นะครับ ก็พยายามเอาตัวอยู่เวลากับย้อนแล้วก็แช่แข็งมานะครับนะ โอเคครับ พอมันใกล้ที่จะหลุดวงลูเคียแล้วก็ control ลูเคียครับ แล้วก็ไปไล่ตีนะ ก็พยายามดูสัญลักษณ์นะครับว่าให้มันหายไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยจะอันนั้นนะครับ เพราะว่ายังไงเทพเงาเรา damage ก็เยอะอยู่แล้วนะ ซึ่งผมก็แนะนำให้เก็บ atomic ไว้นะครับ ประมาณช่วง wave ท้ายเนาะก็ตอนนี้ก็ใช่ไหมครับ บอกเลยว่า chill ครับ ไม่จำเป็นต้องเอาตัวหยุดเวลาวางก็ได้นะครับ wave แรกนะ แต่ถ้าใครไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็เอาวางหยุดเวลาก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมจะสอน buff วนนะครับตอน wave 2นะ ก็เรียบร้อยครับบอสตายนะครับ wave 2ก็หนวดดำก็จะ slow เหมือนเดิม แล้วก็ลูเคียก็จะทำหน้าที่แช่แข็งเหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง wave นี้ผมก็ว่าก็ chill นะ แต่ว่าต้องเริ่มวางตัวหยุดเวลาครับ ก็นี่ครับวางตรงหัวมุมนี้นะ ให้ยึดไอ้ก้อนดินนี้นะเป็นหลักแล้วก็วางตัวโล่ครับ แนะนำวาง2ตัวนะครับ แต่ในคลิปผมวางนะครับ3ตัวเพราะว่าสำรองตัวหนึ่งครับเผื่อบางทีเกมมัน delay นะ ซึ่งถ้าจะหยุดเวลาได้นะครับต้องให้มันหลุดวงจากลูเคียนะเพราะว่ามันจะแช่แข็งนั่นเอง ซึ่งลูเคียเนี่ยเราวางแค่ stun ไว้แค่ด้านหน้าครับ ซึ่งจะกดคูณ2ก็ได้นะ แต่ว่า เผื่อไม่ทันครับผมก็เลยกดคูณ1ไว้ก่อนนะ
Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, 'cause I'll only
โอเคครับ ตอนนี้มันก็ใกล้ที่จะหลุดวงของลูเคียครับ โอเค มันไม่ stun แล้ว มาครับ ถึงเวลานะครับ หยุดเวลาครับ ก็กด auto ไปครับตัวแรก แล้วก็รอสัญลักษณ์หายครับ กดตัวที่2ต่อครับ ก็รอสัญลักษณ์หายปุ๊บนะครับ ก็เตรียมกดตัวที่2นะ หายแล้วครับ อ่ะ กดไปครับหลังจากนั้นตัวที่3นี่ไม่จำเป็นก็ได้นะ แต่จะเผื่อไว้ก็ดีครับ แต่ผมลอง3ตัวแล้วเขารู้สึกว่ามันยากนะครับ เพราะว่า คือมันจะหยุดซ้อนกันนะครับ คือบอกเลยว่าชิลครับ พอหยุดเวลานะ
To the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
โอเคครับ wave 2ชิวครับนะ ต่อไปครับ wave 3นะ เริ่มวางจูเลียสครับ วางตรงหัวมุมนี้ใกล้โจทาโร่นะ แล้วก็วางไปเลยอัพให้ตันครับ ตังเราก็จะเหลือ20,000พอที่จะวางจูเลียสได้อีกตัวหนึ่งกับโจทาโร่นะครับ ซึ่งเก็บ atomic ไว้ก่อนนะ wave นี้คือสบายครับ ผมว่าเพราะว่าเลือดมัน 1B นะครับ ก็ไม่ต่างมากเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมคิดว่าต้องย้อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ย้อนเดี๋ยวผมว่ามันน่าจะเข้าบ้านแน่นอนนะ คือเราต้องพยายาม save เลือดบ้านนะครับ ให้มันเนี่ย ถึง wave 5นะ เพราะว่า wave 5ไงเราก็ฆ่าบอสไม่ได้อยู่แล้วครับ อย่าทำเหมือนผมแบบนี้นะครับ <laughs> หยุดเวลาช้าเกินนะ ควรสมาธิจดจ่อนะ พอดีผมไปเดินเล่นนะ ก็กลับมาอีกทีก็คือเปิดคูณ2ทิ้งไว้แล้วก็ลืมกด auto หยุดเวลานะ โอเคมา ซึ่งผมว่าก็น่าจะไหวแหละ ถึงมันจะ delay ไปหน่อย เพราะว่าอย่างน้อยเราก็มีย้อนแล้วนะครับ ผมนะ ซึ่ง wave นี้ผมว่าน่าจะชิลอยู่นะ โอ้โห มาอีกทีคือ wave 4แล้วครับ คือผมก็ไม่ได้เช็คเลยนะว่าคลิปผมเนี่ยมันอัดอยู่หรือเปล่า คือตอนนี้บอสมันตายนะ ผมก็แบบพอไปเช็คดูแบบดูเต็มนะครับ ตอนนี้อัดเสร็จแล้วคือไฟล์มันเสียตอนที่เราไปวางโจทาโร่ด้านหลังนะครับ ซึ่งเดี๋ยว <laughs> wave 4นี่แหละ ผมจะให้ดูตัวโร่ด้านหลังนะ ตอนนี้คือผมยังไม่รู้อีหน่วยเหน่อะไรเลยนะว่าคลิปตัวเองในไฟล์เสียเนาะ โอเคเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะสอนวางเหมือนเดิมนะ ซึ่ง pattern เนี่ยก็คล้ายๆกันนะ ก็วางด้านหลังนะครับ ตรงนู้นนะ ก็จะใช้2ตัวเหมือนเดิม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ใช้สำรองนะ คือผมว่าก็น่าทำเป็นแล้วนะ คือแบบไฟล์เสียก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะผมว่า wave นี้ก็ชิลเหมือนกันนะ แต่ wave 5นะครับ คือต้องระวังสุดแล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดพลาดไปสักอย่างคือบ้านเราก็แตกได้นะ โอเคครับ ซึ่งก็โจทาโร่ก็วางประมาณนี้นะ แล้วก็พอมันหลุดโค้งนะครับ ตรงนั้นมาเนาะ เราก็หยุดเวลาเลยครับ นะ ซึ่งก็เรียกว่าก็ auto เหมือนเดิมใช้2ตัวนะครับ ซึ่ง wave 4เนี่ยส่วนใหญ่นะ คือมันจะไปตายใกล้ๆหน้าบ้านครับ คือก็หวาดเสียวนิดหน่อยนะ คือมันลุ้นนะแต่ว่าอย่าเพิ่งกด atomic แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการเปลืองมากๆเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยว wave 5เนี่ยผมจะให้ดูการเล่นเต็มๆเลยครับนะว่าการเดินเกมตอน wave 5เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมก็จะเปิดคูณ2นะครับนะ หมายถึงว่าคูณ2ในคลิปนะไม่ใช่คูณ2ในเกมนะ ให้ดูนะครับนะ ไป 1 2 3
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, 'cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path.
โอเคครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับคลิปนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสนุกไหมครับผมนะ พอดีมันก็จะเร็วหน่อยนะเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้สาระดีครับ ซึ่งในการ solo raid GirlZone เนี่ยว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ แต่ผมว่ามันต้องอดทนครับนะ ซึ่งวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ก็ขอบคุณครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ